ระวังลื่นนะ อเล็ก
นั่งรอมัน
กราบพระกราบยัง เดี๋ยวพาอเล็กมาส่งน้ำพระนะครับ มาส่งน้ำหลวงพ่อใหญ่นะครับกราบครบยัง โอเค
เรามันมีกี่
ฮะ
มันมีกี่
อเล็กถือดอกไม้ไปวางเอาดอกไม้ไปวางกับลุงงามนะครับ ค่อยๆเดินเดี๋ยวลื่น <laughs> ไม่ใช่ไหว้ขอพร ไหว้หลวงพ่อใหญ่ก่อน นั่งลงนั่งคุกเข่า เอาเข่าลงนั่นแหละ ไหว้ขอหลวงพ่อใหญ่ให้อเล็กเป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรงครับ เรียนเก่งๆนะคะ <laughs> เกินแล้วลูก <laughs> เดี๋ยวไปส่งน้ำพระ เดี๋ยวไปส่งน้ำกันโอเคไหม
ครับในฟ้ามันมีน้ำหนดครับ
อะไรนะลูก
ในฟ้ามันมีน้ำหนดครับ
พื้นเนี่ยลูกเนี่ยเขาส่งน้ำพระก็จะพื้นก็จะเลอะก็จะเปียกน้ำ เพราะน้ำหอม น้ำอบ ที่สาดขึ้นไปส่งน้ำพระหลวงพ่อใหญ่เห็นไหมเห็นหลวงพ่อไหมลูก เห็นหลวงพ่อยิ้มนะ ใช่ไหม
ไหน
หลวงพ่อยิ้ม
ไหนอะ
หลวงพ่อเย็นสบายเลย
อันนั้นเหรอ
ใช่
อันไหนเหรอ
ใช่ครับ เดี๋ยวรอก่อน สาดถึงไหม ไปสาดใกล้ๆไปสาดใกล้ๆ โอ้โห เอาไหม ตักอีก ตักอีก ตักขึ้นมา ตักขึ้นมา ไม่ได้จุดมั้ง ว้าย โอ้ <laughs> เปียกไหม เปียกไหมลูก โอ้ โอ้สาดกันเปียกหมดเลย
สาวยามาก่อน
อเล็กระวังลื่นนะลูก เกาะมา เกาะมาทางนี้ เกาะมาครับ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินนะ นี่มาตรงนี้ มีพระเล็กด้วย ฝนจะมาแล้วนะครับ เราต้องไปกันแล้วครับ
หนักนั่นอ่ะอันอยากเกาะขึ้นไปเลย
โอ้ไม่ได้ เขาห้ามไปอยู่ใกล้ตอนจุดอ่ะ
เพราะอะไรหรอ
มันจะระเบิดโดนนะดิ เดี๋ยวระเบิดใส่ มองไม่เห็นเลยอะไรไง สวัสดีครับอลัน
วันนี้เราจะมาเก็บลูกหม่อนกันนะครับ
ระวังรถ แล้วมีไหมครับ
ไม่มี
<laughs>
เพราะว่าไม่เห็นครับ มีแต่ลูกสีแดงครับ
อันนี้นะคะ ต้นหม่อน แต่ว่ามันเหลือน้อยแล้ว เหลือนิดเดียวเอง เหลือแต่ลูกแดงๆ
มามีครับทำไมพูดเบาจังครับ
ทำไมต้องตะโกนล่ะครับ
อ้าวผมพูดปกติครับ
เดี๋ยวไปเก็บในบ้านต่อในบ้านมีอีกต้นหนึ่ง อันนี้เรารอดูที่เขาจุดบั้งไฟ แต่ยังไม่จุดค่ะ อันนี้เต็นท์ เจอพายุ อันนี้ความมึน อันนี้ความมึนนะคะ <laughs> ถูไข่เหรอ รูดไข่เหรอ รูดไข่เหรอ โอ้โห โอ้โห เปียกนะน่ะ เห็นรอยน้ำไหม เห็นหยดน้ำฝนไหมน่ะ หยดน้ำเต็มเลย
ไม่เห็น อ้าเจ็บ
พอ ไม่ทันอีกแล้วเนี่ย แล้วก็อยู่ไหนไม่รู้
โอ้ มาเดี๋ยวอันใบหวยให้
โอ้ยนี่ ขึ้นแค่นี้เอง ลงละ เลข3ป่ะ
3 2 3
เหมือนรูปกระต่ายเลย
2 3
เออ เลข อันแรกเลข2ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย เหมือนหนูเลยตอนเนี้ย เอาไปไปมามาเหมือนแกะว่ะ ไม่ขึ้นไวจัง ไหนวะ ลงแล้ว อุ้ยเหมือนหัวนมเลย
Dude, crap! เหมือนหน้าตาเด็กเลยนะ
เอาเหรอเออ
ไม่ดูดีๆตรงนั้นอ่ะ
เอ้ยเหมือน เออใช่ เหมือนเด็กหัวโตเหมือนเด็กแปลกๆ
มีจมูกด้วยจมูกแบบบูนๆออกมา
เหมือนเด็กที่หัวโตๆอ่ะ <laughs> จะขึ้นอีกไหมเนี่ย แหมที่อย่างนี้ขึ้นเร็วเชีย รอ
เดี๋ยวมันจะมาตอนจังหวะที่แบบนี้เก็บโทรศัพท์พอดี
เออ ถ่ายไม่ทันอีกแล้วจ้ะ ไปอีกแล้ว แมงเม่าบินออกมาเต็มเลย แมงเม่าบินเต็มเลย ขึ้นแล้ว โอ้โห เห็นไหมนี่ ไหนวะ โอ้โหไม่เห็นอะไรเลย มีแต่เสียงขึ้นสามบ้างแหละ เห็นแต่ก้อนเมฆลอยไป ไม่เห็นเลย ไม่เห็นอะไรเลยพี่ โอ้โห มีแต่เมฆหนาอย่างหนาเลยอ่ะ โอ้โห ตกอีกแน่ๆ มาสักทีจุดสักที ไม่จุดสักที น่ะฟ้ามาแล้ว ฟ้าร้องมาแล้วคราวนี้ ตกเมื่อกี้ฟ้าไม่ร้อง1 2 3อยู่นั่นแหละ เมื่อกี้ พายุมาเต็นท์แทบพังครับ เต็นท์เกือบปลิวไปแล้ว เหลือนิดเดียว ส่วนอันนี้ก็ผลงานพายุเมื่อกี้นะจ๊ะ อันนี้เขาเรียกอะไร ต้นลิ้นฟ้า หรือว่าเพกา น่าจะใช่นะ หัก กิ่งใหญ่หักลงมา เพราะว่าตัดไปรอบนึงแล้ว ให้มันแตกกิ่งออกมา แล้วมันก็หักไปอีกหนึ่งแล้ว ที่เหลือก็ลุ้นต่อไป ยังไม่จุดนะคะ พักก่อนเมื่อยขาแหละ นั่งเฝ้ากับข้าวก่อน โอ้ ลมพัดก้อนเมฆไปแล้ว เดี๋ยวจะรอดูบั้งไฟจ้า ดีกว่า กินเลย ฝนล้างแล้ว เปรี้ยวไปไหน
เห็นปะ
เข้าขี้ฟ้าแล้ว
มันลงแล้วนี่ นั่นแหละ
นู่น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 
อันนั้นมันโค้งแล้วล่ะ
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
โอ้ยมาตกใส่หน้า ภายนอกนี่
ไปใส่แล้วบ่รู้ โอ้โห
มาตกใส่หน้าเจ้าของ
บ่เห็นแล้ว หายวับ <laughs> หายไปแล้วจ้ะ ไม่เห็นแม้แต่เงา รอลูกต่อไป